นิยายเรื่องครูชนบท ได้มาถึงฉากที่สิบสาม พี่น้องที่รักครับฉากนี้ รับบทพากย์โดยหนังศักดิ์ เสรีศิลป์ ตะลุงพันใหม่หัวใจลูกทุ่ง พี่น้องที่รักครับ ฉากนี้ ผมขอย้อนรอยถอยกลับมาที่เสือดำอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ทั้งสองฝ่ายได้ปะทะกันในค่ำคืนนั้น ฝ่ายเสือดับ ก็ได้สูญเสียลูกน้องไปถึงสองคน นั่นคือนายขวัญเมืองและบังสมอ และที่สำคัญพี่น้องครับ ส้มปอยลูกสาวของขุนพลอังคาร ได้ถูกยิงเข้าที่กลางกะโหลกทำให้เธอหมดสติอาการปางตาย เสือดับได้พยายามพาส้มปอยไป รักษาที่โรงพยาบาล แต่ว่าเสือดับก็ไม่กล้าไป เพราะว่าเสือดับนั้นมีหมายจับกว่าร้อยคดี บัดนี้ เสือดับหาจุดหมายปลายทางไม่ได้ว่าจะไปแห่งหนตำบลใด เสือดับ อุ้มร่างส้มปอยมาพร้อมด้วยนายโคมแล้วก็นายชาม
ไอ้ยา แม่เอ้ยแม่เอ็นดูแล้วน้องจำปอย ไอ้กูก็เอ็นดูลูกแม่เอ้ยแม่ น้องจำปอยตกยิงมันเหลือจึกๆแล้ว ไอ้ แรงผ่านนี้ไม่พอเที่ยงกูไม่ผ่านนี้ไม่รถเจียมเกิดกูก็เพิ่งเล่นไอ้กูไม่จำเนี่ย แม่เอ้ยแม่จากเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไอ้เบิร์ดจะได้กูแล้วพี่นี้มึงอย่ามูเสียงดังสิเว้ยเฮ้ย เดี๋ยวพวกนั้นได้ยินข้าวก็แห่ตามมาหรอกไปรีบเดินทางก็สู่เข็มของเรา ไป
ให้อยู่อะไรปอ แรงดังกระเบิดแต่เดี๋ยวใจหมดนู้ได้ยินในใจโอ้กันหมดมึงดังว่ากูหลาไปไป
พี่น้องที่รักครับ ในขณะที่เสือดับพร้อมพรรคพวกเดินทางที่กลางป่า ในขณะนั้นเวสนุกัน ก็ได้เดินทางมาพบพอดี ไหนใครมาแต่ไหนล่ะโบนุ เออเดินกันมาเป็นยาน เอาหันใครเป็นไรเหลือจึกๆไปทกไรมาเป็นปลื้อ มานี่ก่อนมานี่ก่อน
อ๋อเฮ้ย แกเป็นใครเหรอ เดี๋ยวนั่งคุยกันก่อน นะ ไม่จำเป็นต้องรู้ว่ากูเป็นใครแต่ว่าท่านต้องบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้น เช้านี้ไปโทกไรมา เช้านี้ไปโทกไรมาเห็นเลือดสึกๆอ่าปอบไรโจหลาปอมาเอ้มาเอ้ ไอ้ยาละข้า ไม่โรโนราได้แล้ว บทสู้หนังอันหนึ่งๆก่อน เราไปสอบถามความสงสัย เราไปช่วยเหลือเออ ได้ไม่มีปัญหาถ้าท่านต้องการช่วยช่วยเหลือเราก็นั่งคุยกันก่อนก็ได้ถูกต้องที่สุดนั่งคุยกันก่อน งอพบโจรังควางนาง งอนี่เรียกว่าที่พนาเวศ งอพบโจรังกว้างหน้าที่พนาเวศยืนสังเกตยิ่งเศร้า บอกว่าเจ้ามีแผล ยศโลหิตของน้องคงอ่อนแอคงจะแน่ดับชีวิต เธอคงสิ้นชีพลง งอคงอ่อนเปลี่ยเสียท่า งอรู้ไม่ว่าทุกอาวุธ นี่เช้านี่ไปทกไรมาเราความจริงให้เราฟังทั้งหมด นี่โบรู้มันพลือมาแต่ไหนไรมันพลือบอก ข้าเองนี่ไม่ชื่อว่าไอ้เสือดับ ส่วนผู้หญิงคนนี้เธอไม่ชื่อว่าสมปอย เป็นคนรักของข้าเอง อ๋อมึงนี่ชื่อว่าไอ้เสือดับ อีสาวนี้นี่ชื่อว่าอีสมปอย ลูกก้องคุณพลอังคารมึงรู้ได้ไงฮะกูรู้แล้วกันเลย อีสาวนี้สมปอยมึงนั่นเสือดับ ไอ้นุ่ยโคมกูลังนุ่ยจ้ามพอกับลูก มันโลเปลือยาพอว่ากูลูกแต่มึง ว่ามึงนี่พอแต่กูไม่รู้เหมือนกูก็มาพอมึงนะลูก ก็ใจมา เหนื่อยนี่กูแรงไม่ตกเลย ตกทางไม้มึงเนี่ยโคมกับจามมันเลี้ยวกูโคมใช่ไหม กูนี่พอจามอ่า พอจามมึงไอ้ลูกโคม เออกูต้องให้แม่นก่อนว่ากูนี่โคม เออกูนี่จาม กูนี่นู ไม่รู้นูไหน อ๋อไม่ความว่า หน้าว่าโนราจริงอะไรพอเสือดไม่ใช่ทอดตี
สงสัยโนรานี่มารำแกบนรั้วคำ ก็บนแม่ควรตกไปรำโนราไว้อ่า น่าว่ามันจริง น่าว่าโนราเลยน่าว่ามาแต่ปัตตาลุงดู โนรานี่มันแน่เลยกูรู้เร็ว น่าว่าน้องโนราเกลียงดิด นี่เออ มึงรู้ปรือว่าน้องเดโนราเกลียงดิดกูรู้จักเลยแล้วน้องโนราเกลียงดิดเชิญโนราเหรอโนราเกลียงเกตมันเกลียงเกต ลอกอีตายองค์เนี่ยหมกเปรียดเปรียด เฮ้ยเหนื่อยกับกู เฮ้ย เฮ้ย ทีนี้นะกูพบมันโนราเร็ว มาต้านพบโนราเร็วโนราโนราเหยียบโนราเจอพอเหยียบเต้นให้กูตีตีแหมไม่จะชีพเหยียบเต้นอยู่เลย เราพี่อะไรมันลามดังตัวแล้วกู เฮ้ย แล้วแกเป็นใครล่ะ ถึงรู้เรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ไง มึงเป็นใครแลกกันดีๆกันได้แหละพวกเราเออ กันเองทั้งเพนี่ เราสัญญาว่าเรานี่จะช่วยโมสูเข้าใจไหม อ่าช่วยรักษาอีสมปอยนี่แควนของสูแต่โบสูทั้งสามจะต้องสาบานตนกับเราเสียก่อน ทำไมล่ะ สาบานตน กับกูแล้วมึงเป็นใครอ่ะเจ้าว่ากูจีบอกว่ากูนี่เป็นเทวดา มึงเชื่อไหม นี่เทวดาเหรอโต๊ะสอง <laughs> มึงนี่เทวดาไปหลอกเด็กไปอ่า ไม่เชื่อกูว่ากูเป็นเทวดา เทวดาจริงนะวะ มันไม่อะพอไม่รู้กูเตรียมเกิดใจอ่อนเล่นเทวดา เออไปเลยเดี๋ยวสิ อ๋อเทวดาอยู่ฝั่งนี้ อ๋อนี่มือเทวดา นี่แขนเทวดา นี่พุงเทวดา เดี๋ยวก็เลยใกล้เทวดาอีกทีมึงอย่าล่วงกันไปที่อ๋อแล้วกัน ไม่ไม่ได้ใกล้เทวดาอีกก็ไม่ได้กูเตรียมเกิดใจอ่อนเอ็นเตีย เฮ้ยเห็นแต่ใกล้นั่งเปิดกู เออกล้องกูก็เห็นแต่คนเดียวนี่เห็นกล้องไกลกล้องมึงเห็นกล้องไอ้เบิร์ด เล่ตัวเติบเติบปนันในแม่มเต่านอนจากเกี้ยวไหน แม่ว่าเห็นกล้องเปือน โบเด็กมันดูอยู่ในเบิร์ดนั่นนั่น มึงรู้เปลือชนกับกูได้คนแล้วอย่าแบบอย่าเล่นอย่าเล่น เล่นเปรียดเปรียดก็ได้ต่อทีวีแหละมา เลยจริงคิดว่า นี่มึงเป็นเทวดาจริงๆเหรอเออเชื่อไม่เชื่อก็ลองเชื่อเลยก่อนนะที่ว่าเราเดินทางไปทุกแคมโจรอย่างไกลเลยฮะเพื่อว่าเทวดานี่ช่วยได้ มึงช่วยได้จริงเลยท่านเทวดาช่วยได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่ว่าโมชูต้องทราบบานตนว่าต้องเลิกเป็นโจรเข้าใจไหมและการต้องไปบวชกัน โอ้
ถ้าว่าท่านเทวดาสามารถรักษาส้มปล่อย ให้หายได้ วันนี้ฉันเชื่อว่าท่านนี่เป็นเทวดาและจะขอเลิกเป็นโจรและขอลาบวชด้วย
บวชปลอมๆนั่งเพี้ยวเลยเลยนะวันที่เก้าเป็นเปลือๆกับพอย อ๋อได้ถ้าปนั้น ถ้าบทรู้เชื่อว่ากูเป็นเทวดาก็ได้ ขึ้นบงน้องขึ้นบง
เวสนุอมยาสัต
จัดการอมยาก่อนกูอันดับแรก มาเลยกันลวงมาแต่เบาแต่ใจเหมือนที่ไรกูอมเฟ่ อ่ะอมก็ไปเลยฮะ
ว่าเวทนุอมยาสัตว์เม็ดที่แดงจับตะแคงแม่คนสวย เราจะช่วยให้ ด้วยแรงฤทธิ์เทวดายาละลายอ่อนแล้วจึงลายคาถา รักษาคน โอมอปติเยอปติเถเถนะอปติเยอปติเถเถนะอปติเยอปติเถเถนะโอมเพียง
ฮะชิบหายนะกู องค์อินบอกว่าให้กูอมอย่าแมงกลืนพ้นแล้วกูที่นี่อ๋อได้ห้องอยู่เดที่นี่อ๋อได้กันไม่ได้ที่นี่อ๋อชิบหายเลยที่นี่ไม่รู้เกิดได้ขึ้นมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวใจ
โอ้ย โอ้ย พี่ดับ พี่ดับ นี่เธอฟื้นแล้วเหรอเนี่ยถูกครับถูกต้องจ้ะพี่ โอ้ยสุดยอดจริงๆท่านคือเทวดาจริงๆเหรอเนี่ยโอ้ย เธอฟื้นกายหายจากแผล
ยังกันเหลา ไอ้เลยกันวันนี้
นี่หมายความว่าเธอฟื้นขึ้นมาแล้วถูกต้องจ้ะพี่ แล้วน้องเป็นอะไรไป
เธอถูกยิงอาการปางตายแต่บัดนี้เทวดาได้ช่วยท่านแล้วช่วยมาแล้ว
นี่หมายความว่า ชมปล่อยถูกยิงอาการปางตายตอนนี้ได้ฟื้นขึ้นมาแล้ว
ถูกต้องแผลก็หายไปด้วยแปลกมาก
จริงจ้ะพี่เอ๊ะแต่ว่าอากาศมันผิดปกติอะพี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำไมอะน้อง
มันคันนะพี่อุ้ยอุ้ยคันแล้วเกิดพี่พี่จ๋า
โอ้ยกูก็กันแม่แม่กันหมดตัวมันแล้วแม่แม่ช่วยเขาได้หรอกช่วยเขาได้พอโอ้ยกูก็คันโอ้ยชิบหายแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยแปลกมากนี่ยาพิษหรือเปล่าวะท่านเทวดาไม่ใช่ยาพิษแต่ว่านี่คืออาการแทรกซ้อนแบบชิบหายเลยกูทำยังไงดีสปอย
เราไปคันตรงนู้นดีกว่าพี่
ไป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 เกาตรงนู้นดีกว่าชิบหายแล้วกูพวกนี้ก็กันกันอย่างงูแล้วกูแม่แม่มันจับปลือโอ้ยกันกันกันแม่กูก็กันกันไม่ใช่แต่มึงนะทีนี้ได้องค์จะแม่กันแต่เงินไม่กันมันกันดังไข่กูแม่กูก็ชิบหาย น่าใจกว่าอ้วกูติดดิกว่าอ้วกว่า เอาลูก เขาไม่พอมั้งแต่ลูกเขาไม่พอมั้งแต่แม่เขาไม่ตึงกูเออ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 ที่ว่าจะกูเออเออแม่กันปลือไม่ได้ทำปลือทำไงแล้วกูไม่วิธีการทำเปลือยไงยำวงยำวงโอ้ยำวงมันไอ้กันเนี่ยลูกแม่เออแม่กันจริงแม่กูก็กันไหนนั่งก็กันแม่กันไม่ตกเลยลูกกูกันจังโดงเลยแม่กูก็กันโอ้ชิบหายเลยกูโอ้ยโอ้ยเจ็บแม่กันจริงโอ้ยโอ้ยตายมือกล้องช่วยกันมั้งตีมือบ้องก็ช่วยกันจะทำกันจังช่วยเลยกูโอ้ยโอ้ยช่วยเขาลูกช่วยเขาแม่แม่กูก็กันกูก็กันโบนารงกันมั้งตีเอาลำวงลำวง music music รำวงดาวประทุกเอารำวงกันกันจักทีเอาเดี๋ยวเอาเอากูก็กันกันดับนั้น แหมกันเป็นรำวงไงพี่นี้ ให้ยา รอบนี้รอบเป้านะครับใครไม่รำคืนนี้ก็ไอ้บ้านน้ำท่วมน้ำท่วม
มากันกันเรามาเก่ากันให้มันเหียถึงกันแล้วก็สุขและสนุกนักนะกันใต้ร่มผ้าเรียกสังกังบางคนหนังเก่ายืนเก่าไอ้ส่วนตัวเราละยิ่งเก่ายิ่งมันกันสังกังมันไม่สุขบางคนต้องปลุกละทีมาโลชัน เถงปะเถงปะเถงปะเรามาสุขใจชื่อใจรื่นรมเรามาสุขสมอารมณ์กันกัน
โอ้ยกันกูกันกันแม่เอ้ยแม่ สวยวะสวย สวยเขาจะบอก ไอ้ยา เฮ้ย เขาไปกันไปยำไปแม่แม่นกแม่แต่เป็นเทวดากูรอดเห็นเตี้ย
มากันกันเรามาก็กันให้มันเหียถึงกันแล้วก็สุขและสนุกนักนะกันใต้ร่มผ้าเรียกสังกัง บางคนเรียกเก่ายืนเก่าไอ้ส่วนตัวเราละยิ่งเก่ายิ่งมันกันสังกังอายุไม่สุขไอ้เราก็ปลุกกะชีมาโลชัน เถงปะเถงปะเถงปะเรามาสุขใจหรือใจรื่นรมรักที่ชมอารมณ์สุขเอ่ย
โอ้ เอานกแล้วแม่มาขึ้นมาดำมาลงนั่งแล้วโอ้ กันกันนกแม่เอ้ยแม่ โอ้ ร้อยร้อย หมดรอบกับกันรอบที่หนึ่ง ยังกันไม่ง่ายดิ เรียกอย่าใจลูกมันกันมันเหลี่ยมปลอมก็กันมั่งตี กันนะลูกนะ มันก็จักรอบก่อน จักรอบกันเนอะเออใครเอาจักรอบก่อนไม้ก็เชียงตบมือตีวะ ยังเลยยังโบบากับกูเลย กันกันกันอาการคันมีหลายชนิด กันกันกัน อาการคันมีหลายชนิดคันไปก็ไปเหมือนกับเป็นหินถ้าคันเป็นอาทิตย์อยากคันชนิดถาวรน้องจะเธอชอบกันหูเธอบอกให้รู้ว่าเธอชอบกัน คันไปเธอก็เข้าไปเข้ากับเสาไฟเธอก็ยังคัน คันแรงเธอก็เกาแรงคันแรงเธอก็เกาแรง เอานิ้วชี้แยงเธอยังไม่ให้คันเอากันกันกัน อาการคันมีหลายชนิด กันกันกัน อาการคันมีหลายชนิดอาการแบบเราเหมือนกับเป็นหินถ้าคันเป็นอาทิตย์อยากคันชนิดถาวรบางคนกันมาเป็นสังกัง บางคนกันมาเป็นสังกังเก่าคนยักหลังยังไม่สาเลย บางคนผูกขวาโซดาได้เอาชีมามาตาที่ข้างถอยกันจังไม่เคยก็หลุด สังคังก็เลยต้องหลุด ผมบอกชุดๆมันลอยว่าไรไรเอ้ากันกันกันอาการคันมีหลายชนิดกันไปก็ไปเหมือนกับเป็นหินถ้ากันเป็นอาทิตย์ก็อยากกันชนิดถาวรบางคนกันมาเป็นลมพิษ บางคนกันมาเป็นลมพิษอยู่ไม่ติดแต่เป็นเม็ดผืนกัน บางคนทายาคาราไม้บางคนทายาคาราไม้ทาแก่ตายยังไม่หายกัน กันจังทำไงกันดีกันจังทำไงกันดี ตายกับดอกดีพี่รับรองมาให้กัน กันกันกันอาการคันมีหลายชนิด กันกันกัน อาการคันมีหลายชนิดกันไปก็ไปเหมือนกับเป็นหินและกันเป็นอาทิตย์อยากกันชนิดถาวรบางคนพอเมียเล่นลาย บางคนพอเมียเล่นลายเช่นกับผู้ชายด่าเหมือนห้อยกัน พวก มีพวกอยากไปนัดกิ๊กทำตัวลิบลิกกับตายท่านฉันหอยคันเมียมันจึงไป หอยคันเมียมันจึงไป กูเนี่ยเมียไม่ไปใจว่ากันเออกันกันกัน อาการกันมีหลายชนิด กันกันกัน อาการกันมีหลายชนิดกันไปก็ไปเหมือนกับเป็นหินกันไปก็ไปเหมือนกับเป็นหินถ้ากันเป็นอาทิตย์อยากกันชนิดดาวอน ใช่แล้ว ร้อยนะทุกกันแล้วโอ้ยแม่มย่ำอยู่ว่ากันแล้ว ได้ได้แต่ลูกคุณเหนื่อยยังกูแล้ว พ่อลูกเออมาเออมา ได้ท่านเชื่อเหลือเกินว่าตันนี่เป็นเทวดาอันนูตันโจรกันสร้างบ้านกับตนเนี่ยรับรองว่าอันนี้เชื่อนับจะเลิกเป็นโจรอย่างแน่นอนและจะไปบวชอย่างแน่นอนอันนี้ผมเองก็สร้างบ้านกับตนนั่นในว่าต่อไปอันนี้จะเลิกเป็นโจรอันนี้เลิกต่อระยศต่อจาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันนี้แล้วก็ เออจะก็ลาไปบวชอันนี้ ไอ้ไอ้ป้อมกับเมือนนะ จะจะก็เลิกเป็นโจรอันนี้เรากันไม่ยุดเดีย มึงไปใจใจมึงเกิดเขาให้พอกันนะเออกูเกิดเขาให้มึง อย่าว่าแต่มึงกูก็กันไหมไหมโอ้กันถึงกันไม่กันกันอย่างก้อยแม่งคนดอกดอกบันนี้เอื้อใจห้องเราเลยกู แม่หรอกเอ้ยแม่เอ้ยแม่นะแต่ก็เลิกเป็นโจรเลิกเป็นโจรจะปฏิบัติต่อชาติศาสนาดีที่สุดแล้วจะก็ลาไปบวชนั่นนะกับนู่เปียวตะวันที่เก้าลาแล้วร่วงกินเออเทวดาเออไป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 
งอนดุดนางความโปรยดอกไม้ เขาว่าให้ยิ่งสัก งอนดุดดอกความโปรยดอกไม้ยิ่งเศร้าทำให้เจ้ารอดชีวิต งอนเรียกว่าปริศนา ให้จังซีรัฐบาลการพูดจาในภายหน้าไม่ทำชั่วบอกอมัวบาย ส่วนเสื้อดับดับกำซาบานตะเวชนุ จะก็อยู่ลาชิกา ดังว่ามา ตัดทางโลกเรียนธรรมะ แล้วจะไปบวชที่วัดบางใบไม้จะตั้งนิยายยกดีมี ก็บอกว่ายิ่งมารัก ก็ตั้งนิยายยกดีมี บอกว่ายิ่งมารัก พี่น้องที่รักครับฉากต่อไป ขอเชิญทุกท่านพบกับ นายหนังที่เดินเท้า จากจังหวัดสุราษฎร์มาถึงจังหวัดกรุงเทพมหานคร ภายใน สิบแปด วันนั่นก็คือหนังอาอินพรหมครับ ว่าไว้กันกับหลกชิดพมหลกชิดพม